พร้อมนะ
เจ็บไหมลูก
อ้าวอ้าวอ้าว อย่าร้องไห้นะถ้าร้องเนี่ยกลับเข้าไปร้องในบ้านเลย
โชว์ไม่เจ็บค่ะแค่นี้สบายมาก
พี่วิทย์ครับ
พร้อมนะ มา โน่ไม่ต้อง กลับมายืนที่เดิมเลย ให้คนที่เตะไม่โดนเนี่ยไปเก็บบอลมา
รับให้ดี
ไปเก็บมา
เอ้ย ค่อยละ
จะได้เตะไหมเนี่ยบอลเนี่ยฮะ ไปเชิญรับ
โอ้ย
เฮ้ย
น้องเชอจ๋าน้องเชอ อันนี้มาเตะบอลหรือว่าวิ่งเปรี้ยวเล่นจะเนี่ยเหรอ น้าไม่เห็นหนูได้บอลเลยอ่ะ
เชอ ไหวไหมลูก
ไหวค่ะ
นี่มา เยี่ยมมากเลย มาเชิญพร้อมนะ อ่ะพร้อมไป เฮ้ย
น้องวินเนี่ย
ตีผมลงมาอย่างนั้นอะไร
ดูสิเนี่ยน้องล้มเลย
ดอกนี่เห็นดาวแน่ๆเป็นไงบ้างลูก
น้องเชอจ๋าเอาอย่างนี้ดีไหมเลิกเล่นบอลเถอะไปเล่นขายของกันนะดีกว่าเนาะเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ เชอจะเล่นบอลกับพี่วิน
ตายแล้วแม่คุณเอ้ย
อย่าให้เห็นว่าร้องไห้นะจะตีซ้ำให้ โน่ มา
สู้ๆนะ เธอก็ยอมเบาๆหน่อยสิ
มองมา มองลูกบอลมองลูกบอลระวัง
บักเว้น
น้องเปล่าเนี่ย
ไหวนะลูกไหวไหม
ไหวไหมลูก
สู้ๆ
สู้ค่ะ
แน่ใจนะ อ่ะ โอ้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร สู้สู้
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ทุกเกม